เริ่มต้นเราก็ใช้สครับก่อนนะคะ ก็คือเราสครับตัวนี้เมื่อกี้ที่สครับไปแล้วนะคะเสร็จ
ใช่ ค่ะพี่แป้ง
ก็คือวันนั้นตกใจอะค่ะมาร์กไปแล้วอะ
ปุ๊บเราก็มา กรีดมาก
กรีดมากวันนั้นตกใจมาก
คือคนละสีเลยบัตตี้
อุ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
เออหอม
หอมหอม
อันนี้ก็จะเป็นมาร์กนะคะที่ใช้อยู่
ใช่นะคะตัวนี้ที่ใช้อยู่นะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าตัวนี้ผิวจะกระจ่างใสขึ้นแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามีส่วนผสมของมะนาวนี่มีกรด
AHA
AHA นะที่จะให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ
ใช่
ก็บอกว่าสูตรนี้นะคะเป็นสูตร 2 in 1 นะคะที่มาเปิดผิวบำรุงผิวไม่ทำให้ผิวแห้งไม่ทำให้ผิวแตก
นะคะทุกคนจ้าตัวนี้ใช้ได้ดีจริงๆอย่างสครับที่พี่แป้งถืออยู่เห็นไหมความเข้มข้นมากมี AHA กรดจากมะนาวนะผู้ชมนะดู
คือเนื้อแบบละเอียดมากใช่เดี๋ยวจะให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวจะมาให้ดู
ปังพี่แป้งปังมาก
อย่างเช่นราคาเท่าไหร่นะล่ะปกตินะ ซื้อ1 แถม1 อ่ะ
เอออู้
ไม่ปกติเนี่ยอันนึงอะ380 บาท
380อ่ะซื้อ2 เป็นเท่าไหร่
ดูดิ
ไม่เป็นไร
ซื้อ2ก็คือ700เท่าไหร่ 760
700 760นะคะแต่ซื้อ1แถม1 380จะซื้อเป็นสครับกับสครับมาร์กกับมาร์กหรือมาร์กกับสครับคะกันก็ได้
ได้นะคะ
เดี๋ยวใครที่อยากได้แป๊บนึงนะรอแป๊บนึงรอที่แป้งมาร์ก
พี่แป้งมานะท่านผู้ชมเห็นไหมว่า
ได้เดี๋ยวพี่สครับให้ดูนะคะและในส่วนของเรามา
อย่างพี่แป้งเนี่ยกำลังสครับอยู่เห็นไหม
เวลาที่เราจะซื้ออ่ะเราต้องดูจากผิวเจ้าของแบรนด์ว่า เขาเป็นยังไงเขาใช้ดีจริงหรือเขาใช้ข่าวจริงหรือเปล่า
คือพี่จะบอกว่าเวลาพี่ทำสินค้าตัวเนี้ยพี่ซีเรียสมาก คือพี่ลองแล้วลองอีกคือ
เข้าใจ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเราจะอยู่วงการนี้นานๆนะของต้องดีคือทำมาไม่ดีให้เขามาด่าเราตามหลังไม่ได้คือเราการันตีได้เลยว่าในความวิงไว้อะทุกคน
ใช่พี่แป้ง
ค่ะ
เราอยู่มาตรงนี้ ผลิตภัณฑ์เรามันก็มีหลายตัวเนาะดูหลายตัว
ใช่ครับพี่แป้ง นะคะอ่ะดูดิพี่แป้งเห็นไหม
ไม่อยู่ เป็นน้ำนมนะคะ
น้ำนมท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
อุ้ย
แต่เป็นน้ำนมเลยนะคะ
มันหอมมากๆเลยอ่ะ
หอมมากนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมดูสิ
ใช่มันจะไม่บาดผิวค่ะ
พี่แป้งผิวกระจ่างใสมาก
ผิวดีไหม
ผิวดีขึ้นนะ
แต่ก่อนพี่ไม่ได้ผิวอย่างนี้นะจริงๆพี่ชอบเทสหานู่นหานี่มากิน
แต่ถ้าอย่างผิวนาราบาร์ตี้ต้องแจ้งก่อนว่ามาร์กอาจจะแบบ30 นาทียิ่งดีเพราะว่านาราเป็นคนที่ผิวแบบว่า2สีนะคะแต่ว่าถ้าผิวขาวอ่ะแป๊บเดียวคือแบบบึบเลยพี่คะหนู
ผิวเทสฝรั่งอ่ะ
ผิวดำเหมือนนิโก้เลยค่ะหนูมาร์กตามที่พี่แป้งบอกเลย15 นาทีค่ะแต่ทำไมไม่ขาว
มันก็อยู่กับสภาพผิวของแต่ละคน
ต้องดูตามสภาพผิวยิ่งมาร์กนานยิ่งผิวใสเพราะตัวนี้นะคะเขาเป็น AHA สูงมากนะคะที่ช่วยระเบิดขี้ไคลนะคะ
คือยิ่งมาร์กยิ่งแบบสครับเนี่ยจะดีมากเพราะเหมือนว่า 2 in 1 เลยท่านผู้ชมค่ะแล้วบอกว่าตัวนี้นะคะจะเปิดผิวใสบวกบำรุงนะคะเนื้อสครับเนี่ยจะแตกตัวเป็นน้ำนมอย่างที่แป้งเนี่ยสครับให้ดูเลยนะคะ
ใช่
และจะบอกว่าตัวน้ำนมเนี่ยคือจะช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเหมือนเติมน้ำให้กับผิว
ปัง
แล้วกันนะคะมีอะไรบ้างนารา
มีมะนาวนะคะเรมอนนะคะมะขามสับปะรดนะคะแล้วก็มีขมิ้นทานาคาอีกด้วยในสำหรับตัวสครับนะคะ
แต่เราบอกก่อนว่ามะนาวเลมอนมะขามสับปะรดเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวค่ะแล้วก็ขมิ้นกับธนาคารเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรคะ
ผัดเซลล์ผิวกัน
ตัวนี้คือจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขัดขี้ไคลขัดอะไรก็ออกหมดแหละถ้าพูดภาษาบ้านๆนะ
เออ
ยังไม่พอแค่นั้นนะมีนมมีอะโวคาโดแล้วก็มีน้ำผึ้งช่วยในเรื่องอะไรอีก
อ่ะ ช่วยในเรื่องทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะเติมน้ำให้กับผิวผิวไม่แห้งจ้
ความชุ่มชื่น
เราขอนับก่อนว่า1
า
2 3 4 5 6 7 8 9 อย่าง
ส่วนผสมเก้าอย่าง
มีส่วนผสมอยู่ในเนี้ย9อย่าง
โปรโมชั่นพี่แป้งได้เลยค่ะพี่แป้งจ๋าวันนี้
ได้ค่ะก็คืออย่าง
ขอน้ำหน่อยค่ะ
สครับนะคะกับมาร์กนะคะคู่กันนะคะซื้อ1แถม1นะคะ 380 ส่งฟรีนะคะ ซื้อ 2 แถม 2 700 ส่งฟรี ซื้อ 3 แถม 4 990
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเลย 7 กระปุก คืออันเนี้ยการันตีในความที่อย่างที่บอกเลยว่าพูดถึงว่าสมุนไพรไทยอะคือยังไงมันก็ขาวอยู่แล้วนะคะแค่ให้เรามีเวลาได้ดูแลตัวเองนะ
ค่ะพี่แป้ง ใช
และที่สำ
่
คะ
คัญนะคะสนับสนุนสมุนไพรไทยด้วยนะคะ
ใช่